เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับที่เรามองรอบๆตัวเรานะฮะและจะสังเกตว่าในโลกนี้นั้น ไม่มีอะไรที่ อยู่อย่างยั่งยืนโดยไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าทุกอย่าง ทุกวินาที ทุกชั่วโมงในรอบตัวเรานั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นคนเรานะฮะ วันนี้ หลายคนอาจจะยังเด็กอาจจะเป็นวัยรุ่นสุขภาพอาจจะแข็งแรง แต่ว่าเราไม่รู้ว่าตัวของเราจะเป็นแบบไหนในปีหน้าหรือว่าเดือนหน้าแม้แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราก็อายุเยอะขึ้น กว่าที่เราเป็นในเดือนที่แล้วหรือว่าปีที่แล้วบางคนอาจจะเจอปัญหาสุขภาพหรือว่าพบเจอกับปัญหาต่างๆในชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นชีวิตของเราไม่เหมือนกับปีที่แล้วและชีวิตของเราจะ ไม่เหมือนกับ เวลานี้ในปีหน้าเพราะว่าคนเราเปลี่ยนอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความคิดความรู้สึกทุกอย่างนะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาหรือแม้แต่ มองไปอีกด้านหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นสัตว์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะมีเยอะแค่ไหนก็ตาม สัตว์บางชนิดมีอายุยืน มาก หลายปีเป็น10ปีนะฮะแต่ อยู่ถึงช่วงหนึ่งสัตว์เหล่านั้นก็จะ เปลี่ยนแปลงไปแก่ตัวลงแล้วก็ตายเหมือนกับมนุษย์เราหรือแม้แต่ธรรมชาติรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำต้นไม้หรือว่าสิ่งต่างๆที่เรามองไปเนี่ยเราจะมองภูเขาเราก็มีความรู้สึกว่าภูเขานี้มั่นคงยั่งยืนหรือว่าจะมองว่าแม่น้ำหรือว่าทะเลนั้นเป็นสิ่งที่มั่นคงยั่งยืนแต่ว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่งสิ่งเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไป แม่น้ำก็แห้งลงต้นไม้ก็ตายลงไม่ว่าจะมีอายุเป็นร้อยปีก็ตามสิ่งของที่เรามีก็เช่นกันเสื้อผ้ากางเกงของใช้ทุกอย่างที่เรามีนะมันมีหมดอายุของมัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือพระเจ้าที่เรานับถือนั้น ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามแม้ว่ามนุษย์เราจะเปลี่ยนไปสิ่งของรอบตัวเราจะเปลี่ยนไปธรรมชาติจะเปลี่ยนไปสัตว์ต่างๆในโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าพระเจ้าของเรานั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นความจริงที่ ยากสำหรับเราที่จะเข้าใจที่ พระองค์ดำรงอยู่โดยที่พระองค์นั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงในลักษณะไหนบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะค่อยๆมาทยอยกันดูนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะถึงจุดนั้นเนี่ยผมมีพระคัมภีร์บางข้อที่อยากจะพูดถึง ที่ชี้ให้เราเห็นถึงความจริงนี้นะอย่างเช่นในข้อหนึ่งที่ผมชอบก็คือในมาลาคีนะฮะพระธรรมมาลาคีบทที่3ข้อที่6เนี่ยเขียนไว้ว่าเพราะว่าเราคือพระยาเวห์นะ ไม่มี ผันแปรนะหรือว่าไม่มีเปลี่ยนไปพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนหรือว่าอีกคำพระธรรมอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือใน สดุดีบทที่102นะฮะพี่น้องจะจดไว้ในข้อที่25ถึง27นะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านคร่าวๆในข้อที่25เขียนไว้ว่าในกาลก่อนพระองค์ทรงวางรากฐานของแผ่นดินโลกและฟ้าสวรรค์เป็นผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์สิ่งเหล่านี้จะพินาศแต่พระองค์จะทรงดำรงอยู่พี่น้องเห็นไหมฮะสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง โลกนี้ฟ้าสวรรค์เป็นฝีมือของพระเจ้า แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะผ่านไปแต่ว่าพระเจ้านั้นจะคงอยู่นะฮะพอถัดมาใน26เขียนไว้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเก่าไปเหมือนเครื่องนุ่งห่ม พระองค์ทรงเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้เหมือนเสื้อผ้าแล้วมันก็สิ้นไปแต่พระองค์ทรงเดิมและปีเดือนของพระองค์นั้น ไม่มีที่สิ้นสุดอันนี้เป็นเรื่องที่ น่าทึ่งที่เราจะมองว่าพระเจ้าที่เรานับถือพระเจ้าที่เรานมัสการพระเจ้าที่เรารับใช้นั้นไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแต่ว่าคงอยู่คงทนอยู่ทุกช่วงอายุเพราะฉะนั้นก่อนที่พระเจ้าทรงสร้างโลกนั้นพระเจ้าเป็นแบบไหน ทุกวันนี้พระเจ้าของเราก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะหรือว่าใน ยากอบบทที่1ข้อที่17นะคร่าวๆเป็นข้อที่เรารู้จักกันดีที่เขียนไว้ว่า ของประทานที่ดีและเลิศทุกอย่างนั้นมาจากเบื้องบน คือมาจากพระเจ้านะคือมาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้าง แห่งบรรดาดวงสวรรค์ในพระองค์ไม่มีการแปรปรวนหรือเงาของการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นพระคำข้อนี้ก็ยืนยันว่าพระเจ้าของเราที่เรานับถือนะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเหมือนที่เรานึกบางทีมนุษย์เรา อารมณ์มีดีมีขึ้นมีลงวันนี้เราดีพรุ่งนี้ร้ายวันนี้ร้ายพรุ่งนี้ดีซึ่ง เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยแต่ว่านั่นไม่ใช่คุณลักษณะของพระเจ้าเพราะพระเจ้าคงทน อยู่เสมอไม่เปลี่ยนแปลงถามว่าไม่เปลี่ยนแปลงในลักษณะไหนบ้าง ผมอยากจะชี้ให้เห็น5ประการนะฮะของความจริงที่ว่าพระเจ้านั้นไม่เปลี่ยนแปลงและมันมีผลต่อชีวิตของเราอย่างไรบ้างและหลังจากนี้ผมจะปิดท้ายด้วยบทเรียนที่เราสามารถที่จะมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตของเราอย่างแรกนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมจะแบ่งปันนั้นไม่ได้เป็นความคิดของผมเองทั้งหมดนะก็เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้มาจากพระคัมภีร์แล้วก็จากหลายๆแหล่งแล้วก็มาย่อให้กับพี่น้องได้ฟังอย่างแรกนะฮะ พระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างอย่างแรกเลยก็คือความเป็นพระเจ้าของพระองค์นะฮะไม่เคย เปลี่ยนนะฮะ คือพระเจ้าเป็นพระเจ้าตลอดเวลาพระเจ้าเป็นพระเจ้าก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างทุกสิ่งอย่างในปฐมกาล ในช่วงเวลาของโมเสสโนอาห์อับราฮัมหรือว่าโยนาหรือว่าใครก็ตามพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าในพระคัมภีร์ฉบับใหม่พระเจ้าเป็นพระเจ้าในวันนี้และพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นนะจะเป็นแบบนี้อยู่ตลอดไปถ้าพี่น้องจำได้เราเคยศึกษาความจริงเกี่ยวกับพระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่เป็นนิจนะฮะอันนี้ก็คือชี้ให้เราเห็นว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าตลอดเวลาไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่าทึ่งที่จะคิดว่า พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกในปฐมกาลนั้นยังเป็นพระเจ้าองค์เดิมในวันนี้นะฮะไม่ได้แก่ลงไม่ได้อ่อนล้าลงไม่ได้ ด้อยลงหรือว่าไม่ได้สูงขึ้นหรือว่าไม่ได้ดีขึ้น นะฮะเพราะว่าพระเจ้านั้นมีความสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นความเป็นพระเจ้าของพระองค์นั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้ว่าในโลกนี้ใครจะเก่งแค่ไหนใครจะทรงพลังแค่ไหนคนนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปบางคนอาจจะเป็นผู้นำประเทศหรือว่าเป็นผู้นำของโลกแต่ว่าเป็นช่วงแค่เวลาสั้นๆไม่มีใครเป็นผู้นำประเทศหรือว่าผู้นำของโลกนี้ตลอดไปเพราะมีการเปลี่ยนแปลงตายไปบ้างโดนขับไล่บ้างด้วยเหตุผลต่างๆนะแต่ว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าตลอดกาลไม่มีเปลี่ยนแปลงนะฮะอย่างที่สองเนี่ยคือ ไม่เพียงแต่ความเป็นพระเจ้าของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่ว่า พระลักษณะของพระเจ้านั้นไม่เคยเปลี่ยนอันนี้ก็คือเราศึกษาในตลอด8สัปดาห์ที่ผ่านมาเราศึกษาคุณลักษณะต่างๆของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความรู้ไม่ว่าจะเป็นพลังหรือว่าฤทธิเดชหรือว่าสิ่งต่างๆของพระเจ้านั้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่พระคัมภีร์เขียนไว้เกี่ยวกับพระเจ้านั้น จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมบอกก็คือความรู้ที่พระเจ้ามีฤทธิเดชที่พระเจ้ามีนั้นไม่ต่างจากตอนที่พระองค์ทรงมีก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างโลกนี้และจะเป็นแบบนั้นตลอดไปเพราะคุณลักษณะของพระเจ้านั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงอันนี้ คุณลักษณะนี้เราสามารถใช้เวลาได้มากมายนะแต่มันเป็นเรื่องที่น่าอุ่นใจที่เราจะนึกว่าความรักของพระองค์นั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกับมนุษย์เรา ด้วยความที่เป็นคนบาปเรามีคนที่เรารักเรามีคนที่เราชอบแต่เราก็มีคนที่เราไม่ชอบขี้หน้าเป็นคนที่เราอาจจะไม่เห็นด้วยพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าแบบนั้นพระเจ้าทรงรัก ผู้เชื่อเรารักคนของพระองค์ด้วยความรักที่ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นคุณลักษณะที่เราจะไปดู เพิ่มเติมในอนาคตนะแต่ว่าผมอยากจะชี้เห็นว่าคุณลักษณะใดของพระเจ้าก็ตามไม่ว่าจะเป็นความรักความเมตตาความรู้ฤทธิเดชของพระองค์นั้น คงที่ คงทน ไม่เพิ่มลงไม่ลดลงเพราะว่าพระองค์นั้นมีความสมบูรณ์แบบและไม่มีเปลี่ยนแปลงนะความบริสุทธิ์ของพระองค์ไม่มีเพิ่มขึ้นไม่มีลดลงเพราะความสมบูรณ์แบบนั้นหมายความว่าไม่มีที่เหลือสำหรับปรับปรุงหรือว่าด้อยลงนะฮะ อย่างรวดเร็วนะอย่างที่3เนี่ยสำคัญมากคือความจริงของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยน ความจริงของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนและความจริงที่ผมพูดถึงนี้คือความจริงที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์เพราะฉะนั้นแม้ว่าพระคัมภีร์เหล่านี้เนี่ยจะเขียนมาเป็นเวลานานแล้วโดยการดลใจของพระเจ้าไม่มีความจริงใดในพระคัมภีร์นี้ได้เปลี่ยนแปลงไปพระเจ้าไม่เคยยกเลิกความจริงของพระองค์และเอาความจริงอื่นมาแทนที่ความจริงของพระเจ้านั้น ยังจริงและสัตย์ซื่อฉันใดตอนที่พระองค์ทรงใช้มนุษย์เขียนขึ้นมาปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่เพราะว่าเหมือนถ้าเรานึกอย่างเช่นกฎหมายของประเทศเราหรือว่าของโลกนี้แม้แต่กฎหมายที่สูงสุดเช่นกฎหมายรัฐธรรมนูญของหลายประเทศก็มีการเปลี่ยนแปลงก็มีการดัดแปลงด้วย เมื่อเวลาผ่านไปแต่ว่า กฎบัญญัติธรรมบัญญัติของพระเจ้านั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงในมัทธิวบทที่23 24ข้อที่35เขียนไว้ว่าฟ้าและดินจะล่วงไปนะแต่บรรดาถ้อยคำของเราจะไม่สูญหายไปเลยนะเพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าเราไม่ต้องมาอัปเดตทุกปีหรือว่าทุก10ปีเพราะพระคำของพระเจ้านั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าเขียนไว้ว่าผิดในพระคัมภีร์ มันผิด 2,000 ปีที่แล้วปัจจุบันก็ยังผิดอยู่และจะผิด ตลอดไปสิ่งใดที่พระเจ้า เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าสิ่งนี้ถูกสิ่งนี้สวยงามมันสวยงามตอนที่พระเจ้าเขียนขึ้นมา สวยงามปัจจุบันและมันจะสวยงามแล้วก็จะจริงตลอดไปจนกว่าเวลาที่พระเจ้ากำหนดไว้นั้น จะมาถึงนะเพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่าพระคำที่เราอ่านนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยว่าสิ่งที่เราอ่านในวันนี้เนี่ยจะล้าหลังในปีหน้าหรือว่า10ปีเพราะว่าความจริงของพระเจ้านั้นจะไม่เคยเปลี่ยนนี่คือความมั่นใจของเราในการสอนในการอ่านพระคัมภีร์ในการท่องจำพระคัมภีร์เพราะเรารู้ว่าความจริงของพระองค์นั้นจะมั่นคงจะไม่เปลี่ยนแปลงและจะอยู่แบบนี้ตลอดไปนะครับอันนี้คือก็หนุนใจให้เราอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์และพึ่งพาพระคัมภีร์เพราะว่าเป็นความจริงเดียวเป็นพระดำรัสเดียวของพระองค์ที่เรายึดมั่นได้และจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างต่อมาก็คืออย่างที่4นะฮะ อย่างที่4เนี่ย คล้ายๆกันแต่ว่าวัตถุประสงค์หรือว่าพระประสงค์ของพระองค์นั้น ไม่เคยเปลี่ยน วัตถุประสงค์หรือว่า พระประสงค์ของพระเจ้านั้นไม่เคยเปลี่ยนเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระคัมภีร์เขียนไว้สิ่งที่พระเจ้าเคยตรัสไว้เกี่ยวกับผู้เชื่อเกี่ยวกับคนที่ไม่ใช่ผู้เชื่อนั้นจะคงอยู่ แบบนั้นตลอดไปเช่นพระคัมภีร์บอกว่าอะไรฮะ ในยอห์นบทที่3ข้อที่36บอกว่าคนที่เชื่อ ก็รอดมีชีวิตนิรันดร์แต่คนที่ไม่เชื่อก็พินาศนี่เป็นความจริง 2,000 กว่าปีหรือว่าหลายพันกว่าปีมาแล้วนะและยังเป็นจริงอยู่ในปัจจุบันและจะเป็นจริงแบบนี้ตลอดไปนะครับ จนกระทั่งเวลาที่พระองค์ทรงกำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นความจริงที่จะไม่เคยเปลี่ยนนะเป็นพระประสงค์ของพระองค์นะพระประสงค์ของพระองค์ในเรื่องของความบริสุทธิ์ในชีวิตคู่ใน เรื่องของคริสตจักรเรื่องของต่างๆมากมายที่พระคัมภีร์สอนไว้นั้น พระประสงค์ของพระองค์จะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะเพราะฉะนั้น ทุกอย่างนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์ทรงรู้ ทรงเข้าใจและก็ทรงแต่งตั้งทุกอย่างให้เกิดขึ้นตามพระประสงค์ของพระองค์ก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างโลกนี้ขึ้นมาและทุกอย่างก็จะดำเนินไปตามแผนการของพระองค์เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นสิ่งที่พระคัมภีร์เขียนไว้เวลาเราเชื่อมั่นในสิ่งที่พระคัมภีร์เขียนไว้พระประสงค์ของพระองค์นั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเรามั่นใจในพระองค์ได้แม้ว่าเราจะ ล้มเหลวกับทุกสิ่งอย่างในโลกในอย่างสุดท้ายนะจริงๆมีหลายอย่างแต่ว่าอย่างสุดท้ายที่ผมอยากให้เห็นก็คือ ความรอดของพระเจ้านั้นจะไม่เคยเปลี่ยนแปลงความรอดของพระเจ้านั้นจะไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับความรอด ของผู้เชื่อของคนในโลกนี้ เมื่อก่อนเป็นแบบไหนปัจจุบันก็เป็นแบบนี้อย่างเช่น ในยอห์นบทที่14ข้อที่6บอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นทางเดียวปัจจุบันพระเยซูคริสต์ก็ยังทรงเป็นทางเดียว ความรอดนั้นมาถึงเราผ่านทางความเชื่อของเราในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าความจริงนี้เป็นสิ่งที่ สัตย์ซื่อและแท้จริงในช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์ทรงทำพันธกิจอยู่บนโลกนี้ปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนี้และอนาคตก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่พยายามจะเปลี่ยนแผนการความรอดของพระองค์นั้นเป็นคนที่โง่เขลาสิ้นดีเป็นคนที่ต่อต้านข่าวประเสริฐของพระองค์นะเพราะฉะนั้นความรอดของพระองค์มีแผนการเดียวมีแค่แผน A ไม่มีแผน B นะความรอดของพระองค์คืออยู่ในพระเยซูคริสต์สำหรับคนที่กลับใจและเชื่อ ในพระองค์นะฮะอันนี้คือ5ประการคร่าวๆนะ ที่เราเห็นจากสิ่งต่างๆของพระองค์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นก่อนที่จะปิดท้ายเนี่ยเรารู้ว่าความจริงเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเป็นบทเรียนสำหรับเราภายในตัวไปได้แต่ว่าผมอยากจะชี้ให้เห็นสั้นๆ3ประการก่อนที่เราจะจากกันว่าเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าไม่ทรงเปลี่ยนแปลงมันสอนเรายังไงบ้างมันหนุนใจเรายังไงบ้างอย่างแรกนะฮะ พระเจ้าเป็นความหวัง ที่มั่นคงของผู้เชื่อเพียงผู้เดียวนะพระเจ้าทรงเป็นความหวังที่ มั่นคงเพียงผู้เดียวของผู้เชื่อนะฮะ เวลาเราฝากความหวังของเราไว้ที่สามีภรรยาลูกเงินทองทรัพย์สินหรือว่าความรู้อะไรก็ตามสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้เราผิดหวัง แต่ว่าผู้หนึ่งที่จะไม่เคยทำให้เราผิดหวังก็คือพระเจ้าเพราะพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่หนุนใจให้เรานั้น ฝากความหวังของเราฝากชีวิตของเราไว้ที่พระเจ้าไม่ใช่ที่คู่สมรสของเราไม่ใช่ลูกของเราไม่ใช่ที่รัฐบาล ไม่ใช่ที่ผู้นำคนใดคนหนึ่งไม่ใช่ที่ศิษยาภิบาลแต่คือต่อพระเจ้าเพราะพระเจ้าเท่านั้นที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทุกคนจะทำให้พี่น้องผิดหวัง เว้นแต่ว่า พระเจ้าสมบูรณ์แบบมนุษย์เราเต็มไปด้วยความบาปเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะท้าทายพี่น้องว่า ฝากความหวังของเราไว้ที่พระเจ้า เพราะพระเจ้าจะไม่ทำให้เราผิดหวัง วันนี้ลองตรวจสอบว่าความหวังของพี่น้องอยู่ที่ไหน อยู่ที่พระเจ้าหรือไม่ผมหวังว่าอยู่ที่พระเจ้าเพราะว่าใครก็ตามที่ฝากความหวังอันสูงสุดในชีวิตของเราไว้กับใครก็ตามที่นอกเหนือจากพระเจ้านั้นโง่เขลาสิ้นดีนะฮะอย่างที่สอง พระเจ้านั้น เป็นความ มั่นใจของผู้เชื่อนะเป็นความมั่นใจเดียวของผู้เชื่อคล้ายๆกันนะที่เราพูดถึงเมื่อกี้เราพูดถึงความหวังอันนี้เราพูดถึงความมั่นใจเรามั่นใจในอะไรก็คือ เป็นความมั่นใจเมื่อพระองค์ทรง คงทนไม่เปลี่ยนแปลงเราจึงยึดมั่นในพระองค์ได้ เหมือนกับเวลามีพายุมาเราก็พยายามจะหาจะเกาะสิ่งที่เราคิดว่าแข็งแรงที่สุดอาจจะเป็นเสาอาจจะเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้แข็งแรงมั่นคงถ้าเทียบกับ พระเจ้าเพราะฉะนั้นในชีวิตของเรานั้นพระเจ้าคือเป็นผู้ที่ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจในพระองค์ได้เสมอไม่ว่าเราจะผ่านช่วงเวลาไหนในชีวิตของเราก็ตามนะฮะการที่เราผ่านพ้น เรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเรื่องแย่แค่ไหนการที่เราได้ ผ่านพ้นช่วงเวลานั้นกับพระเจ้านั้นเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีนะ อย่างต่อมานะฮะอย่างที่3ผมว่าเป็นความอุ่นใจให้กับผู้เชื่อเราในการเข้าหาพระเจ้า อุ่นใจยังไงก็อุ่นใจในเรื่องของการอธิษฐานอุ่นใจเวลาที่เราจะเข้าไปหาพระองค์และทูลขอบางสิ่งอย่างต่อพระองค์บางทีอาจจะมีเด็ก มีลูกที่ ไม่กล้าเข้าหาพ่อกับแม่อาจจะดูอาการดูท่าทีของพ่อก่อนว่าพ่ออารมณ์ดีไม่ดีแม่อารมณ์ดีไม่ดีเพราะว่าถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ไม่กล้าเข้ามาแต่ว่าพระเจ้าของเรานั้นไม่ใช่พระเจ้าเหมือนกับมนุษย์เหมือนกับพ่อกับแม่ที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าพระเจ้าของเรานั้นไม่เปลี่ยนแปลงความรักความอดทนความเมตตาของพระองค์นั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถที่เข้าหาพระเจ้าได้โดยไม่ต้องกลัวว่าพระเจ้านั้นจะอยู่ในอารมณ์ หรือว่าอาการแบบไหนนี่คือความอุ่นใจของเราเราสามารถเข้าหาพระเจ้าได้เหมือนกับเรา สามารถที่จะเข้าหาพ่อกับแม่ที่เรามั่นใจได้ว่า จะเปิดแขนแล้วก็ต้อนรับเราอยู่เสมอเพราะฉะนั้น เรามีความอุ่นใจในการเข้าหาพระองค์ในการอธิษฐานต่อพระองค์เมื่อกี้ผมบอกว่า3นะผมขอเพิ่มอีกประการหนึ่งสั้นๆนะผมว่าเป็นคำเตือนสำหรับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่ใช่ผู้เชื่อผมไม่รู้ว่าพี่น้องทุกคนที่ฟังอยู่ ในตอนนี้เป็นผู้เชื่อทุกคนไหมแต่ว่าไม่ว่าพี่น้องจะคิดยังไงเกี่ยวกับพระเจ้าก็ตาม วันหนึ่งเราต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าองค์นี้และพระเจ้าบอกว่าในพระคัมภีร์บอกว่าอะไรฮะ คนที่ปฏิเสธพระองค์นั้นก็จะถูกลงโทษจะถูกตัดขาดจากพระองค์จะดื่มพระพิโรธของพระองค์ความจริงนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นวันหนึ่ง เราทุกคนจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์และความมั่นใจของเราก็คือเรากลับใจและก็เชื่อในหนทางที่พระเจ้านั้นประทานให้กับเราก็คือในพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นเมื่อเราฟังถึงตรงนี้เนี่ยคนที่ไม่ได้เชื่อในพระองค์คนที่ไม่ได้ฝากความหวังไว้ในพระองค์คนที่ไม่ได้กลับใจและเชื่อในพระองค์นั้นก็ควรจะหนุนใจท้าทายให้เรานั้นกลับใจและเชื่อในพระองค์เพราะฉะนั้นนี่คือความจริงที่ผมอยากจะฝากไว้สั้นๆในค่ำคืนนี้นะฮะคือพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจในพระองค์เราจึงฝากความหวังไว้กับพระองค์เราจึงมีความอุ่นใจในการที่จะติดตามรับใช้พระองค์นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ความจริงที่เราได้ฟังในค่ำคืนนี้หนุนใจเราท้าทายเราในการเป็นคริสเตียนในการประกาศในการรับใช้ในการดำรงชีวิตในการเป็นพ่อเป็นแม่ว่าเราติดตามเรานมัสการพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรง ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนี่คือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเราครับ